เชิญฟังพระวาจาพระเจ้าและนำเอาไปปฏิบัติตาม อัลเลลูยา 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 อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่นพร้อมกับบรรดาศิษย์ผ่านแคว้นกาลิลี พระองค์ไม่ทรงต้องการให้ผู้ใดรู้ ทรงสั่งสอนบรรดาศิษย์และตรัสว่า บุตรแห่งมนุษย์จะถูกมอบในเงื้อมมือของคนทั้งหลาย เขาจะประหารชีวิตพระองค์ แต่เมื่อถูกประหารแล้ว ในวันที่สามพระองค์จะกลับคืนชีพ บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจพระวาจานี้ แต่ก็ไม่กล้าทูลถาม พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองกาเปอรนาอุมพร้อมกับบรรดาศิษย์ เมื่อเสด็จเข้าไปในบ้าน พระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านถกเถียงกันเรื่องอะไรขณะที่เดินทาง เขาก็นิ่งเพราะระหว่างทางเขาถกเถียงกันว่า ผู้ใดยิ่งใหญ่กว่ากัน พระองค์จึงประทับนั่ง แล้วทรงเรียกอัครสาวก12 คนเข้ามาตรัสว่า ถ้าผู้ใดอยากเป็นคนที่หนึ่ง ก็ให้ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้าย และเป็นผู้รับใช้ของทุกคน ครั้นแล้วพระองค์ทรงจูงเด็กเล็กๆคนหนึ่ง มายืนกลางกลุ่มพวกเขา ทรงโอบเด็กนั้นไว้ตรัสว่า ผู้ใดที่ต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเรา ก็ต้อนรับเรา และผู้ใดที่ต้อนรับเรา ก็ไม่ใช่ต้อนรับเพียงเราเท่านั้น แต่ต้อนรับผู้ที่ทรงส่งเรามาด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องอาจจะเคยรู้สึกในบางครั้งว่า เราพยายามทำความดี ตักเตือนคนอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดี แต่เรากลับได้รับสิ่งที่เป็นความร้าย มีหนำซ้ำบางคนที่มันทำไม่ดี มันกลับจะได้ดีด้วยซ้ำไป เราก็รู้สึก ท้อใจว่า เราจะ ควรทำยังไง เวลาที่เราเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย เราต้องมาไตร่ตรองดูว่า ท่าทีของเราที่เป็นคริสตชน จะตอบสนองต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ ที่มันดูเหมือนไม่ ยุติธรรมสำหรับเราเลย ควรจะตอบสนองอย่างไร ในหนังสือปรีชาญาณบทอ่านที่1วันนี้ ก็ให้ แง่คิดกับเรา เวลาที่ คนอธรรมบอกกันว่าให้เราไปจัดการมันไอ้คนดีพวกนี้ ที่มันมาคอยเตือนเรามาบอกว่าเราทำผิด เราไปจัดการมันนะ แล้ว คนดีก็ถูกทำร้าย หนังสือปรีชาญาณบอกว่า เราจงคิดว่านั่น เป็นการลองใจ ลองดูซิว่าถ้าเราอ่อนโยนกลับไป เราอดทนต่อไป นั่นแหละ อาจจะเป็น สิ่งที่สอนเราให้ รู้จักความอ่อนโยนความอดทน มากขึ้น พระเจ้าจะทรงดูแลเราเสมอถ้าเรา มีความไว้วางใจ จงยึดมั่นเสมอว่า ความดีมันไม่มีวันสูญเปล่า สิ่งที่เราทำดูไปแล้วทำดีไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะตอบกลับมาเป็นร้าย แม้กระนั้นความดีไม่สูญเปล่า สักวันหนึ่งมันจะกลับมาหาผลของมันจะกลับมาหาเราเอง อย่าไป คิดแต่เพียงที่จะเอาชนะคะคานเขา อย่าไปบีบบังคับว่า คุณจะต้องเป็นคนดีต้องไป จัดการคนเลวเหล่านั้น นั่นมันไม่ใช่ไม่มีอำนาจอะไรที่จะไป ทำสำเร็จได้ มีแต่ความอ่อนโยนความ อดทน และเราคิดว่านั่นเป็นการลองใจ วันนี้ในพระวรสารพระเยซูเจ้าพูดถึงเรื่องของ อำนาจ ระหว่างทางได้ยินพวกสาวกเถียงกัน ใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน และพระองค์อธิบายโดยการนำเอาเด็กเล็กๆคนหนึ่ง มายืนตรงกลางพวกเขา ยืนตรงกลางหมายความว่าต้องให้ความสนใจ คนที่ล้อมวงอยู่ต้องสนใจส่วนที่อยู่ตรงกลาง ต้องสนใจเป็นพิเศษ ว่ามีความหมายอะไร พี่น้องครับเวลาเด็กไปอยู่ตรงกลางกลุ่ม เราไปดูคำพูดของ ชาวยิว ในภาษายิวเนี่ยคำว่าเด็ก ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่เป็นคนอายุน้อยๆแต่ยังหมายถึง คนรับใช้ด้วยเขาเรียกว่าเด็ก เด็กแปลว่าคนรับใช้ด้วย ในภาษากรีกที่เป็นภาษาใช้เขียน พันธสัญญาใหม่หรือเขียนพระวรสารด้วยนะเขาใช้เขียนภาษากรีก ในภาษากรีกเวลาที่พูดคำว่าเด็ก ก็ไม่ได้หมายถึงคนที่มีอายุน้อยๆแต่ยังหมายถึงทาส ทั้งคนรับใช้และทาส คือเด็ก ถ้าเราไม่เข้าใจคำนี้เราลองไปนึกถึงคำว่าบอย คำว่าบอย ก็คือคนที่มาคอยให้บริการคนรับใช้ บอยคำนี้มาจากคำว่าบอยในภาษาอังกฤษแปลว่าเด็ก เพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์เอาเด็กมายืนอยู่ตรงกลาง ต้องการจะสอนบรรดาศิษย์ว่า คุณอยากเป็นใหญ่ใช่ไหม อยากเป็นใหญ่คุณต้องเป็นคนรับใช้ ต้องเป็นทาส เป็นคนที่ให้บริการ ไม่ใช่คนที่คิดจะเอาแต่อยู่เหนือคนอื่นคอยชี้นิ้วคอยสั่งคนอื่น นั่นไม่ใช่ เด็ก ไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจโดยแท้จริง ได้ ใน ปี 1983 องค์การสหประชาชาติได้ เชิญ ซิสเตอร์เทเรซาแห่งกัลกัตตา ไป กล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมใหญ่ของ UN ของสหประชาชาติ ตอนนั้นฮาเวียร์ เปเรสเป็นเลขาธิการ ก่อนที่จะ ซิสเตอร์จะพูด เขาได้กล่าวคำ แนะนำ ซิสเตอร์ ให้กับที่ประชุมใหญ่ โดยใช้ประโยคเพียงประโยคเดียวเท่านั้น และทุกคนเข้าใจยอมรับ บอกว่า ผู้ที่จะพูดขึ้นมาพูดต่อไปนี้คือ ผู้หญิงที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก ทรงอำนาจที่สุดในโลกพอเราได้ยินคำนี้ก็ มีอำนาจตรงไหน สงสัย ซิสเตอร์เทเรซาเป็นใคร เป็น หญิงชาวบ้านคนหนึ่งจากอัลเบเนีย ที่สุดก็มาเป็นซิสเตอร์ ต่อมาก็มา ช่วยดูแลคนยากจน ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีความร่ำรวย ไม่มีกองทหารไม่มีอาวุธ ไม่มีแต่ คนยากจนในกัลกัตตา ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นคน มีคนป่วยที่ถูกทิ้ง มีเด็กกำพร้า มีผู้คนที่ รอความช่วยเหลือ ล้อมรอบตัว ซิสเตอร์ต้องไปขอทานตามประเทศต่างๆที่ต่างๆหาเงินมาช่วยชีวิตมาดูแลมารักษา ผู้คนเหล่านี้ที่ทุกคน ทั่วโลกทอดทิ้ง พอโลกรู้จักซิสเตอร์เทเรซา กลับ ชื่นชม และตั้งแต่นั้น ไม่ว่าซิสเตอร์จะพูดอะไรสักคำหนึ่ง มันมีอำนาจ ทุกคนฟัง ทุกคนสนใจ อยากร่วม ในการช่วยเหลือ นี่คือ ผู้หญิงที่มีอำนาจที่สุดในโลก ในเวลานั้น เพราะอะไร เพราะว่าการรับใช้ ความเมตตาความรัก การลง กระทำด้วยกิจการด้วยชีวิตทั้งหมด อันนี้มันมีอำนาจมาก ขนาดเราฟังอย่างนี้เนี่ยพ่อก็ยังรู้สึกว่าโอ้มันสะเทือนใจ มันมีแรงผลักดันในใจของเราว่า เราก็อยากจะ ลงมือช่วยเหลือผู้คนในแบบ นี้เหมือนกันตามกำลังความสามารถของเรา อันนี้มันคืออำนาจ แห่งความดีที่ได้ทำได้ความรักได้ความ เมตตานี่แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูเจ้ากำลังสอนเรื่องอำนาจหรือว่าการเป็นคริสตชนของเรา มันจะมีพลัง ได้อย่างไร อำนาจนั้น มันจึงหมายถึงความสุภาพถ่อมตน เหมือนเด็กเล็กๆหมายถึงการรับใช้ การบริการ เหมือนเด็กเหมือนกับความหมายของคำว่าเด็ก นั่นเป็นอำนาจ ที่แท้จริงที่เกิดขึ้น เพราะอยากจะ สรุป ความหมายที่นักบุญยากอบได้อธิบายไว้ในบทอ่านที่สอง วันนี้ ว่า ท่านพวกท่านทะเลาะกันฆ่ากันเพราะอะไร เพราะว่ามันไปสนองตัณหากิเลสตัณหาที่มันมีอยู่ในใจของเราใช่ไหม เราจึงจะไปทำร้ายผู้คนไปทะเลาะเบาะแว้ง ฆ่าเขา อะไรต่างๆเหล่านั้น แล้วเราไม่มีวันพบสันติได้ สันติสุขในใจเราไม่มีทางเกิดขึ้นได้จากการกระทำอย่างนั้น แต่สิ่งที่จะทำได้ คืออะไร พอสรุปสิ่งที่นักบุญจาคอบอธิบายไว้ด้วย มอตโต้หรือว่าคติพจน์ ของคณะ Missionaries of Charity หรือว่าซิสเตอร์คณะของซิสเตอร์ เทเลไซน์กัลกัตตานั่นแหละ เขามีคติพจน์ประจำคณะของเขาบอกว่า ผลของความเงียบ คือการภาวนา เราจะภาวนาไม่ได้ถ้าชีวิตของเราวุ่นวายแต่ถ้าเราอยู่เงียบๆมันจะกลายเป็นคำภาวนา เราจะนึกถึงพระเราจะนึกคำสอนอะไรต่างๆนั่นเป็นคำภาวนา ผลของความเงียบคือการภาวนา ผลของการภาวนาคือความเชื่อ ผลของความเชื่อ คือความรัก ผลของความรัก คือการรับใช้ และผลของการรับใช้คือสันติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความอ่อนโยนในชีวิต เราสุภาพถ่อมตน เรารับใช้ ที่สุดแล้วผลของมันก็คือสันติที่เกิดขึ้นใน ชีวิตจิตใจของเราเอง และในสังคมที่เราอยู่ด้วย
เชิญยืน